โอ้ต้มกาแฟ หอมหอม อืมตลบอบอวน หอมเดือด อุ้ย <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูเด็กอยากไปซน อ๋อหอมหอมกาแฟ กาแฟนี่ก็หอม กาแฟนู่นก็หอม น่าจะออกเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ กาแฟ <laughs> เด็กไปวิ่งเล่นนี่กาแฟเสร็จแล้ว อุ้ยหอมมาก <laughs> ผิงแดดอ่อนๆ แล้วก็อุ้ยหอม ไหน เด็กเล่นคนเดียว นี่จะทำเป็น อืม อเมริกาโน่ค่ะ เพราะว่าวันนี้อยากกิน ถั่วแดงกับถั่วเขียวต้มน้ำตาล แต่ว่าอยากกินแบบเย็น เอาไปแช่เย็นเรียบร้อย ตวงนิดนึงก็ได้ <laughs> อุ้ยไม่ช่างตวง ใส่เข้าไปค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง อืม หอมอ่ะ ต้องอร่อยแน่ๆ บ่นอะไรคะ อ่ะแมวกัน แมวกัน เดี๋ยว แม่เอาถั่วแดง ที่ ถั่วแดงคนถั่วเขียวต้มน้ำตาลแช่ฟรีซไว้ค่ะ อันไหนเอาจัดการเด็กก่อนเด็กขี้บ่นเนี่ย อ่ะเด็กขี้บ่นเหรอคะ แมวกัน นี่ออกมาแล้ว แยกชั้นด้วยนะทุกคน ขอชิมนิดนึง เป็น ถั่วเขียวกับถั่วแดงต้มน้ำตาล ต้มแบบเละนิดนึง ต้มน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ ทำเป็นแบบหวานน้อย อืม หวานไม่มาก แต่เย็นละเย็นละ แล้วอันนี้อเมริกาโน่ที่เราผสมไว้ อืม เว้ยละมุนมาก ไม่มีความขมเลย อืม เนียนละมุนอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเทใส่ด้วยกันเลยค่ะ <laughs> มีเทกลับคืน อันนี้ที่ผสมแล้วมันก็จะเยอะ โอ้ เยอะนิดนึง ผสมเป็นอเมริกาโน่แล้ว เทกลับคืนแล้วก็ จะเทใส่ โอ้ยโอ้ย <laughs> เลอะ เอาละค่ะ ไม่ละมุนละม่อมแล้วค่ะ อุ้ยแต่ก็ยังแยกชั้นอยู่นะ ใส่ให้หมดเลยกาแฟมันหอมยั่วยวนมาก ไหนๆแล้วก็ใส่เป็นแก้วแล้ว โอ้โห หอม หอมมาก งานทำไปทำมาร้อนทั้งแม่ทั้งลูกเลย ถอดเสื้อทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะอ่ะแมว แมวที่ถอดที่แล้วของแม่ก็เรียบร้อย ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน ไหน ไม่ถนัดให้เด็กไปละ ขอชิม อืม ชิมด้านบนที่เป็นกาแฟ แต่ว่ามันมีน้ำของถั่วแดงบวกถั่วเขียว ต้มน้ำตาลอ้อยธรรมชาติแบบคนมาแล้วว่ากลมกล่อมมาก นี่จะลองเอาตัวเนื้อ นี่เนื้อของถั่วแดงกับถั่วเขียวต้มน้ำตาล พี่แฟร์เล่นอะไรเสียงดัง <laughs> เล่นของเล่นเสียงดังนี่ เอาปนกินกับกาแฟ อืม อืมละมุนมาก ดีนะเราไปทำแช่เย็น แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำแข็ง เพราะว่าสายสายมานี่มันร้อน ได้เมนู อันนี้เรียกเมนูกาแฟถั่วแดงบวกถั่วเขียวต้มน้ำตาลอ้อยธรรมชาติจ้า ได้เมนูนี้เข้าไปทั้งสดชื่นทั้งอิ่มท้องเลยค่ะ อร่อยกลมกล่อมละมุนมากค่ะทุกคน